สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพี่โปเนียอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหาร จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ห่วงโซ่อาหาร กระบวนการถ่ายทอดพลังงานในรูปของอาหาร โดยจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งไปยังสิ่งมีชีวิตหนึ่ง โดยเริ่มจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคตามลำดับ ลักษณะสำคัญของห่วงโซ่อาหาร หนึ่ง ผู้ผลิต สอง ผู้บริโภค สาม ผู้ย่อยสลาย ความสำคัญของห่วงโซ่อาหาร แสดงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ แสดงการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ รักษาสมดุลของระบบนิเวศ ตัวอย่างเช่น หญ้า ตั๊กแตน กบ อืม สายใยอาหาร ความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่ที่เชื่อมโยงกันอย่างซับซ้อนในระบบนิเวศหนึ่ง โดยแสดงถึงการถ่ายทอดพลังงานและสารอาหารระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆ ลักษณะสำคัญของสายใยอาหาร หนึ่ง ความซับซ้อน สอง ความสมดุล สาม การถ่ายทอดพลังงาน ความสำคัญของสายใยอาหาร แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงของการกินกันในระบบนิเวศ สอง ช่วยให้เข้าใจถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศ เช่น การลดจำนวนลงของสิ่งมีชีวิตหนึ่ง สาม ช่วยในการจัดการและอนุรักษ์ระบบนิเวศ เช่น เส้นใยอาหาร ยกตัวอย่างดังรูป เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนจบไป ห่วงโซ่อาหารและเส้นใยอาหารเหมือนหรือแตกต่างกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ห่วงโซ่อาหารและเส้นใยอาหารไม่เหมือนกันนะคะ เพราะห่วงโซ่อาหารแสดงการถ่ายทอดพลังงานในลักษณะเส้นตรงจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคตามลำดับ สายใยอาหารแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของการกินกันระหว่างสิ่งมีชีวิตหลายชนิดในระบบนิเวศ โดยสิ่งมีชีวิตหนึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของหลายห่วงโซ่อาหาร สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ